โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มารีวิวการเทรดเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ก็มาดูกราฟกันเลย ในกราฟนะคะจะเห็นว่าแท่งสีแดงกำลังลงมานะคะ ซึ่งก็กำลังตอนนี้คือกลืนกินแล้วค่ะ กลืนกินแท่งสีเขียว แล้วก็ดีดขึ้นไปเร็วนะคะ แล้วก็เร็วแล้วก็แรงด้วย แล้วก็ลงมาแรง ทีนี้ไม้นี้ก็คือตัดสินใจแล้วดูจากกราฟ ดูจากพฤติกรรมของกราฟ คิดว่าไม้ถัดไปน่าจะดีดตัวขึ้นได้จากเทคนิคของการกลืนกินนะคะ เดี๋ยวเรามารอจังหวะ ถ้ามันโอเค อันนี้คือกดลงไปแล้ว แต่ว่าบังเอิญว่ากดผิด ไม้นี้จะต้องกดการกดกลืนกินก็คือกดสีตรงกันข้ามก็คือกดขึ้นให้มันเป็นสีเขียวนะคะ แต่บังเอิญว่ากดผิดเป็นกดลง ก็อาจจะแพ้หรืออาจจะชนะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าไม้นี้จะปิดเขียวหรือปิดแดงนะคะ แต่ก็แจ้งว่าไม้นี้เป็นการกดผิด เอาเมาส์ไปจิ้มผิด นี่มารอดูกัน ไม้นี้เป็นยังไงนะคะ อีก 12 วิ การกดกินกินก็คือแท่งสีแดงกลืนกินแท่งสีเขียว หรือแท่งสีเขียวกลืนกินแท่งสีแดง แล้วก็แท่งถัดไปก็จะเป็นสีตรงกันข้ามนะคะ อันนี้สรุปแล้วก็คือเป็นการกลืนกินเขียวกลืนกินแดงกลืนกินแท่งสีเขียว ไม้ถัดไปก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ไม้นี้ก็คือปิดเขียวไปนะคะ ทีนี้มาดูไม้ต่อไป เดี๋ยวลองมาดูกราฟกันก่อนนะคะ ดูกราฟแล้วก็พิจารณาว่ากราฟกำลังทำอะไรอยู่แล้วเราสามารถใช้เทคนิคไหนในการกดได้บ้างนะคะ ทีนี้ดูจากกราฟเราจะเห็นว่าแท่งสีเขียวที่เราเห็นมันลงมาแล้วก็ปล่อยไส้ขึ้นไปกลายเป็นจบด้วยแท่งเขียว นี้แท่งปัจจุบันก็คือแท่งแดง แท่งแดงเราเห็นว่าแท่งแดงก็มีโอกาสที่จะสปริงขึ้นได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม้นี้ถ้าเกิดว่าถึงจุดที่เราคาดการณ์กราฟลงมาถึงจุดที่เราคาดการณ์เราจะกดขึ้นให้มันปล่อยเป็นไส้นะคะ โอเค เราจะมากดกันตรงนี้ ค่ะ เรากดขึ้นแล้ว แท่งนี้เราคาดการณ์ว่า กราฟน่าจะปิดเป็น แท่งเทียนสีเขียวให้เราได้นะคะ เนื่องจาก ที่เราดูแท่งก่อนหน้าคือ อะไรอะ แท่งเทียนปล่อยไส้ขึ้นมาเยอะ แล้วก็สปริงตัวขึ้นได้ดี ก็เลยตัดสินใจว่าแท่งเนี้ยไม้นี้น่าจะปิดเขียวให้ได้นะคะ ก็ตามคาด ไม้นี้ก็ชนะไป ทีนี้ก็มาดูไม้ถัดไปนะคะ ไม้ที่3ไม้ที่3เดี๋ยวเรา ลองดูกราฟซึ่งเป็นกราฟเดียวกันนะคะ แต่ว่า เรา มาดู เราตัดคลิปออกเพื่อให้ไม่ได้ใช้เวลานานมาก อันนี้จะเห็นว่าเราตีเส้นแนวต้านด้านบนไว้แล้วเป็นแท่งสีเป็นเส้นสีฟ้านะคะ ตอนนี้ก็คือกราฟ กำลังทำเทรนขาขึ้น แล้วก็ ขึ้นไปยาวมากนะคะ ขึ้นไปถึงไส้เทียน ทางด้าน ซ้ายมือ แล้วอยู่ๆก็ขึ้นไปสูงมากแบบนี้ เราว่า ต่อไปเราจะกดเทคนิคกระชากราคา นะคะ ก็คือขึ้นไปแบบสูงกว่าผิดปกติ แท่งถัดไป ก็จะปิดเป็นแท่งสีแดง เดี๋ยวเรารอจังหวะนิดนึง โอเค อันนี้ที่เรากดลงเพราะว่าเราใช้เทคนิคกระชากราคานะคะ ก็คือตัว แท่งเทียนมันขึ้นไปปกติ และอยู่ดีๆก็มีการกระชากราคาขึ้นไปสูงกว่าเพื่อน นะคะ แล้วก็บังเอิญว่าชนแนวไส้เทียนด้านซ้ายมือตะกี้ด้วยค่ะ เลยตัดสินใจกดลง ตัดสินใจกดลงตามเทคนิคการกระชากราคานะคะ ทีนี้ก็มาดูว่า ตัวนี้ จะชนะได้หรือเปล่า เมื่อตะกี้จะเห็นนะคะว่าแท่งเทียนลงมาแล้วก็ สปริงขึ้นสูงเหมือนกัน ปล่อยไส้เทียนยาวเหมือนกันนะคะ ทีนี้ ไม้ถัดไปเราจะกดขึ้นหรือจะกดลง เราก็ต้องมานั่งวิเคราะห์ดูกันใหม่ ว่าเราจะกดต่อเลยได้ไหม ทีนี้มาดูไม้ถัดไป อันนี้เป็นไม้ที่4แล้วเนาะ ไม้ถัดไปคือไม้ที่4นะคะ ก็มาดูสิ นั่งดูกราฟก่อนนะคะ แฟนเดินผ่านหน้ากล้อง อันนี้กราฟลงมาแล้ว กราฟลงมาแล้ว แล้วค่อยดูกัน ดูลงมาแล้วก็ดีดขึ้น เดี๋ยวเราลองตีเส้นแนวเพิ่มอีกนะคะ กราฟลงมาแล้วก็ดีดขึ้นไป ถึงเส้นแนวต้านที่เราตีเส้นสีฟ้าที่เราตีแล้วก็ กดลงมานะคะ กดลงมายาวเลย อันนี้คือเป็นการกลืนกินอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือแท่งแดงกลืนกินแท่งโดจิสีเขียว เดี๋ยวไม้ถัดไป เราคาดว่าเราจะสามารถกดกลืนกินได้ เดี๋ยวรอดูให้จบแท่งก่อนเนาะ ว่ามันจะกลืนกิน ได้หรือเปล่ากลืนกินแล้วปล่อยไส้ยาวขนาดไหน ถ้าปล่อยไส้ยาวมากเราจะไม่กดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า แท่งเทียนลงมา แล้วปล่อยไส้นิดหน่อย เราจะกดกลืนกินนะคะ รอดูก่อน โอเค จังหวะนี้น่าจะได้ ตึ๊ด เอา โอเคค่ะ กดกลืนกินเข้าไปแล้ว แต่ว่า แท่งเทียน มีการโดดขึ้นไป โดดขึ้นไปแล้วก็ลงมา ไม้นี้ก็ค่อนข้างที่จะ เสี่ยงเหมือนกัน เพราะว่ากราฟ มัน แนวโน้มวันมันจะลงต่อค่อนข้างสูง แล้วก็ลอง มาลุ้นกันค่ะว่ามันจะ สามารถปิดเขียวให้ได้หรือเปล่า นะคะ ตามเทคนิค กลืนกินบวกกระชากราคา นะคะ ขึ้นเขียวเข้าไปแล้ว ก็โอเคค่ะ ไม้นี้ก็ ชนะไปนะคะ สำหรับการ กด iq option นะคะ